ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ไปเร็ว ไปตรงนู้นไม่มีเน็ตบ่แม่ถิน
ตรงไหน
ผู้
อยากแล้วมันไกลหลายมันก็บ่มี
เนาะ นั่นวัว ไปดูวัวเขาจะเอาเข้าคอกนะคะ อ่า นี่ห้วยปุ่งสะพานติดบ้านลุง ที่ไม้ไหลมา ลุงก็เก็บขึ้นเอามันมาพักกวน น้ำมันไหลขอนไป อืม ไปดูว่าจะเข้าคอกนะคะ เพียบเลย ถ้าพูดไปแล้วก็ญาติพี่น้องตาฐานนี่แหละวัวนี่ก็ได้ นี่ค่ะ กำลังมาเลย อ่า อ่า จะออกเอาให้มันออกทางทางบ่ เอ๊ะเอ๊ะ อุ้ยน้ำอีชัง ลัดอยู่เด้ เออ นี่ค่ะงัว นี่เด้
เราเยอะ จากอะไรที่เอา
เออ โง่สักโตแม่แคท
ของค่อยน่ะห้าตัวหกตัวนี่ละของค่อยน่ะ
แต่แต่พัดกันเลี้ยงใช่ไหม
เออผัดกันเลี้ยง
รวมทั้งหมดกี่ตัวคะ
สี่สิบหกผมไม่ต้องงวดจะจ่อยสี่สิบหกตัว
แม่นอยู่บ่แม่นฮอดร้อยพุ่นบ่
อืมลองทุกทีบเลยเลย
<laughs>
เขานี่มันของค่อยค่อยมาห้าหกตัวน้อยๆน้อย
บ่
เขาเนาะ
เออ
เขาตัวใหญ่ๆจะ ใหญ่จ้อยมาแล้วเป็นแม่ลูกอ่อนมาละ
บ่
ยาบ่พอหัว
หญ้าอันนี้ของไผ่สะ
เอาปลาเข็ม
เอาคือปลาเข็ม
เป็นดินเขาจะเขาปั่นเดียวเอ้ยน้องเดียวเนี่ยเลย
เอาปล่อยเข้ากินเลย <laughs> ปล่อยเข้ากินเลยแม่แคท อ่างัวเนาะอ่าแดดร่มลงตกเนาะบรรยากาศดีเนาะแม่แคทเนาะ เจ้าสิไล่เข้าคอกพุ่นเนาะ
จ้าจะไปนู้นไปเอาข้าวคอก
จ้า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 งัวเป็นฝูงเลยข้างบ้านลุงนี่เองงัวเนี่ยเขาเลี้ยงนะอันนั้นนะ บ้านลุง บ้านนี้เฮ้ย เฮ้ยพวกไปเข้าคอกพุ่นไป งัวน้อยกินหญ้านี่ มันบอกพุงใหญ่เลย ฮึฮึ เดี๋ยวมันจะออกทางเนาะ แถวนี้บ่มีบ่หอยนะ นาเจ้านะบ่มีบ่หอยขัว ฮะ
เขางมกันอยู่แต่ว่ามันเพราะว่ามันมันไม่ค่อยอันนี้แล้วมันหมดแล้วเพราะว่า
เอา
ช่วงตอนที่ว่าข้าวขึ้นเราน่ะจะมีอยู่
ไม่ใช่หอยที่ขัวตามคะนาไหม
ไม่ค่อยมีแต่เพราะมันไม่ได้ชุ่มเด้ดินไม่ได้ชุ่ม
ทางพุ่นเด้ทางทางพุ่นน่ะ
ต้องดินนาที่เป็นนาชุ่มน่ะมันจะมีหญ้าเขียนขึ้นน่ะเออ
เคี้ยวเคี้ยวนะบอก
ฮะ
มันไม่มีดอกเนาะ
หญ้ามันมันไม่มีนามันไม่ได้ชุ่มนะ
งัวน้อยหลายแท้ เบิ่งมันจะออกทางได้นี่ตัวนี้ มันจะออกทางบ่
ดีแล้วมันไม่ชนเจ้าเนาะ
บ่ชนดอกคำ
ยามันชนน่ะนะมันไม่เคยเห็น
โอ้ยกินมันก็รู้แล้วกินชาวนา อืม งัวจะชนคนไม่ใช่คนไม่ใช่ชนง่ายๆเด้ คนเคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายควายบ่ชนดอก แม่แคทไปแล้วได้ ไลค์ให้สวัสดีค่ะ หนูไม่เข้าไปในพวก เขา นานแล้วต่าง ต่างแต่เขาเปลี่ยนไปค่ะแม่ใครคะ
ข้างย่านรถไหล
โอ้บอกโอ้โอ้โอ้โอเคค่ะ ยายจำลองคนสวยไลฟ์สดแบบนี้ล่ะค่ะชอบค่ะ
รถเยอะไปไม่ได้
อ่าสบายดีค่ะกดไลค์ให้แล้วค่ะ วัวใครคะตอนนี้วัวราคาแพงนะแม่แคท วัวราคาแพงนะคะตอนนี้
นั่นแหละถึงว่านายฮอยมาตามหาอยู่
บอ
จ้าแต่มันมันบัวมันผอมแล้วก็เลยไม่อยากขายมันมันหญ้ามันหมดแล้วก็เลยไม่อยากขายให้มันอ้วนอ้วนแล้วค่อยจะขาย
เออ วัวญาติพี่น้องกันนี่แหละแม่แคทเขาก็เป็นญาติทางฝ่ายตาถา เป็นญาติพี่น้องกัน ค่ะ มันก็กินหญ้าเข้าบ้าน หญ้านี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่หนึ่งเขาก็เอาอ่าล้อมน้ำหมักจับกลัวงัวเขากินเขาเก็บไว้งัวเขากินเนาะเนี่ยหญ้าอันนี้ อ่า บ้านแม่แคทนี่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะกินค่ะ อืม วัวนี่ก็วัวคนที่ส่งไปรษณีย์นะแม่เวกนะ ที่ทำการไปรษณีย์นะเพื่อนเป็นคนส่ง แต่ว่าวัวตระกูลเพื่อนนี่แหละพ่อพ่อแม่วัวตระกูลเพื่อนแล้วก็ของเพื่อนพ่อมคนที่ใส่อ่าคนที่อัน ทำอ่าส่งจดหมายนะ นะ นี่ก็น้องไผ่เขาค่ะ นี่ค่ะวัวเนาะแลดร่มลงตกจ้ะเนี่ย ตะวัน ตะวันสาดแสง แรงกา นะคะ ตะวันสาดแสงแรงกล้านะคะ ก็มาดู บรรยากาศบ้านกกอก บ้านมหัศจรรย์ แต่ตัวนี้หัศจรรย์มากเลยค่ะ อ่าค่ะ อะไรอะไรก็รู้สึกว่า มันไม่เหมือนเดิมค่ะตลาดน้อยก็คนก็น้อยเนาะ ตลาดน้อยก็น้อยสมซื่อค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ผู้น่ารักค่ะอย่าลืมเข้าไป กดไลค์และกดรับชมกดดูย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเด้อขอบคุณมากๆค่ะ